สวัสดี เอฟ ซี ช่องชีวิตติดทะเลทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามากู้อวนกุ้งกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้กุ้งเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ทะเลดีนะครับคลื่นก็ไม่มีนะครับ ไม่มี นี่เราได้แล้วนะครับ แต่เป็นกุ้งคักนะครับ เราได้แต่กุ้งคักนะครับ เรายังไม่ได้กุ้งขาวเลยนะครับ เอ๊ะกุ้งขาวไปไหนหมดเนาะ โอ้โห ทุกคนครับ ได้แต่ปลานะครับ ปลาติดเป็นแถวเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้กุ้งขาวเลยนะครับ ทุกคนได้แต่กุ้งคักนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้กุ้งขาวเลยนะครับ นี่ได้แต่กุ้งคัก ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าเกิดวันข้างหน้าผมผ่านกฎของ YouTube แล้วก็มีรายได้จาก YouTube เมื่อไหร่นะครับ แล้วผมอาจจะส่งกุ้งหรือไม่ก็ส่งปลาเค็ม ส่งไปให้ เอฟ ซี นะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าจะส่งวิธีไหนดี เดี๋ยวรอให้ผมผ่านกฎก่อนนะครับ แล้วถ้าคลิปไหนผมได้ เยอะหน่อย พอจะส่งไปให้ได้ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ เอฟ ซี ได้กินกันบ้างนะครับ แบ่งๆกันนะครับ แต่ต้องให้ผมผ่านกฎก่อนนะ <laughs> ได้กุ้งครับ ได้แต่กุ้งคักนะครับนี่ทุกคน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชีวิตติดทะเลของผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เอ้ยยังไม่ได้กุ้งขาวเลยได้แต่กุ้งคักนะครับแต่ตัวใหญ่อยู่นะครับกุ้งคัก เออ โห นี่นะครับทุกคนนี่เห็นไหมกุ้งคัก ติด สามตัวติดเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับกุ้งคักเนี่ยนะครับทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้กุ้งขาวเลยนะครับ <laughs> ติดปลา เป็นกระจุกเลย เป็นลูกปลากุเลานะครับทุกคนเนี่ยติดเยอะอยู่นะครับลูกปลากุเลา โอ้ทุกคนครับ เห็นไหมมีแต่กุ้งคักนะ ผมยังไม่ได้กุ้งขาวเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ กุ้งคักอย่างเดียวเลย โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะครับทุกคนนี่กุ้งคัก ผมยังไม่ได้กุ้งขาวเลยนะครับสักตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้นะครับได้แต่กุ้งคัก ไม่รู้กุ้งขาวไปไหนหมดนะครับ นี่ กุ้งคักแต่ตัวใหญ่นะครับทุกคน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชีวิตติดทะเลของผมด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ นี่ลูกปลาอินทรีนะครับทุกคนนี่ ได้ลูกปลาอินทรีตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้กุ้งขาวจริงๆนะยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับทุกคนได้แต่กุ้งคัก อ้าวได้แล้ว นี่ได้แล้วนะครับ กุ้งขาว ตัวแรกของเรานะครับนี่ อุ้ย เกือบหล่น นี่นะครับ นี่กุ้งขาวทุกคนเห็นนะ ตัวแรกของเราเลย กว่าจะได้นี่กู้อวนเกือบหมดแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ฟ้าร้องนะครับ แต่ว่ามันร้องไกลๆนะครับ แต่มองเห็นอยู่นะ ถ้าฟ้าร้องแบบนี้นะครับ อีกไม่กี่วันออกทะเลไม่ได้แน่ เดี๋ยวคลื่นก็จะมาอีกนะครับ แบบนี้ เอ้ย อ่า มาแล้วกุ้งขาว ตัวที่สองของผม นี่นะครับ กุ้งขาวนะครับ ตัวที่สองของผมนะครับ มาแล้ว อ่า หมดอวนแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าวางอวนครั้งแรกของเรา ได้กุ้งทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน วางอวนครั้งแรกของเรานะครับ ได้กุ้งขาวแค่สามตัวนะครับ นอกนั้นจะเป็นกุ้งคักนะครับ ได้แค่กับข้าวนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ขายนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็ปลาด้วยนะครับ นี่ปลาอินทรีแล้วก็ลูกปลากุเลานะครับ นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะวางต่อนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกที ตอนกลับบ้านเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากลับบ้านเราจะได้กุ้งได้ปลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้ของเรานะครับ กุ้ง ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ได้แค่พอกินนะครับ แล้วก็ ปลากระพงดำหรือปลากระพงคีเซานะครับหนึ่งตัว แล้วก็ปลา หลายๆอย่างนะครับ รวมกันกะละมังหนึ่งครับ ก็ได้แค่กับข้าวนะครับ วันนี้ไม่ได้ขายนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชีวิตติดทะเลของผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ